สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้มาพบกับบรรยากาศในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมค่ะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์คาร์เซ็นเตอร์ทุกคนค่ะวันนี้ค่ะโบพาทุกคนนะคะ มาเจอกับรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมาเพื่อจัดโปรโมชั่นสำหรับนะคะรถคันนี้ และรถรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ เพราะรถรุ่นนี้นะคะเป็น rare item มากๆเลย จริงๆตอนนี้โบจะบอกว่าใครที่อยากได้รถเก๋งนะไซส์กลางนะสักหนึ่งคันอึดถึกทนนะคะ ประหยัดน้ำมันและที่สำคัญเนี่ยรับรองเชื้อเพลิงถึง E85 นะซึ่งเจ้าตัวเนี้นะไม่ว่าใครจะไปขับ Grab ใครจะไปใช้งานในบริษัทใครจะไปใช้งานส่วนตัวในครอบครัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย และพิเศษเนี่ยสำหรับใครที่เป็น Grab Rider LINE MAN นะคะหรือว่าใครที่บอกว่าอยากจะเอาไปขับ Grab ขับ Bolt นะคะหรือว่ารวมไปถึงพนักงานบริษัทนะคะที่เป็นเซลล์อยากจะได้รถที่มันประหยัดน้ำมันโดยการนำไปติดแก๊ส LPG เนี่ยคันนี้เนี่ยต้องบอกว่านะคะเสถียรมากๆเลยในเรื่องของการนำไปติดแก๊สค่ะ และใครที่อยู่ที่บริเวณท้ายคลิปนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นให้คุณอย่างแน่นอน และจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้ก็เลยคือเจ้านี่เลยค่ะ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6G ปี 2017 ค่ะ ก็เป็นรถยนต์ไซส์กลางในตำนานอีกเช่นเดียวกัน รูปโฉมหน้าตาแบบนี้เนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้ผลิตแล้วนะทุกคนนะเขาผลิตมาเป็นตัวใหม่ซึ่งนะคะไม่ได้รองรับในส่วนการทำ CNG โรงงานแล้วนะทำเป็นในส่วนของไฮบริดมาแทน เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จึงเป็น rare item ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงรูปโฉมพื้นที่ห้องผู้โดยสารด้านในที่โบมองว่าบางทีมันดูจะเหมือนว่ามันจะกว้างกว่าตัวใหม่ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าความสปอร์ตอาจจะสู้ตัวใหม่ไม่ได้ แต่วันนี้เนี่ยไปมือหนึ่งอยู่ที่ 900,000 มาซื้อมือสองอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าบาท รับประกันว่าคันนี้คุ้มอย่างแน่นอนเอาละค่ะคราวนี้เดี๋ยวโบพาทุกคนนะมาดูที่บริเวณรอบคันค่ะรถคันนี้นะคะก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่ใครได้ไปคือใช้งานคุ้มแน่นอนนะคะ เริ่มจากในส่วนของตัวโครงสร้างกันก่อนเลยนะทุกคนค่ะ เรามีการรับประกันให้อยู่แล้วว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้100%นี่คือโครงสร้างนะคะบริเวณประตูฝั่งคนขับ สีลูไซส์ที่เป็นกากเพชรแบบนี้นะคะก็ยังเสมอกันนะคะทุกคนค่ะไม่มีความด้านนะคะทุกคนมีแล้วก็ไม่มีในส่วนของสีที่แบบไม่สม่ำเสมอค่ะนะคะ เราก็มาดูกันต่อเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับนะคะบริเวณด้านหลังแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระนะคะของเจ้าตัว Altis เนี่ยเขาออกแบบมานะคะเพื่อรองรับในส่วนของตัวรถนะคะที่จะมีถังแก๊สอยู่ที่บริเวณด้านหลังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยพอเป็นรถที่เป็นน้ำมันล้วนเนี่ยมันเลยเหลือเยอะแล้วก็เหลือค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะและนี่ก็เป็นยางอะไหล่นะคะแล้วก็แม่แรงทุกคนจะสังเกตว่ายางแนวเดิมโรงงานสีเหลืองๆยังอยู่ครบอยู่เลยนะคะสำหรับ Altis เจ้าคันนี้ค่ะ คราวนี้ค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ารถของเรามีชนหลังมาบ้างหรือเปล่านะเริ่มจากนี่เลยค่ะในส่วนของตัวน็อตเนี่ยทุกคนค่ะที่เอาไว้เชื่อมระหว่างฝาท้ายนะคะกับตัวเชื่อมนะคะระหว่าง body รถเนี่ยนะคะไม่เคยโดนแกะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลย นั่นก็หมายความว่าเจ้า Altis คันนี้นะคะไม่มีชนหลังหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ คราวนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะมาดูในส่วนของบริเวณนะคะ โครงสร้างด้านข้างฝั่งนี้กันต่อ เมื่อกี้เราดูด้านฝั่งคนขับแล้วใช่ปะเดี๋ยวนี้จะพามาดูด้านฝั่งคนนั่งบ้างทุกคนนี่เลย นี่นะคะ นี่ คือดูดิ เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะสีสันนะคะ ก็จะต้องไม่แปลกตาไป ไม่มีรอยปื้ดนะคะ ทุกคนค่ะและที่สำคัญเนี่ยเม็ดอาร์คมันต้องเป็นรูกลมที่มันเท่ากันด้วยนะ รถบางคันมีเม็ดอาร์คก็จริงแต่ว่ารูไม่เท่ากันนะทุกคนนะก็ถือว่าไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่แต่นี่คือรูเท่ากันเป๊ะเลยค่ะทุกคนค่ะหรือทุกคนจะดูในส่วนของบริเวณนะคะแผ่นเพจก็ดูได้เลยค่ะ ของเรามีให้ดูหมดเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถคศ17จด17นะคะทุกคนค่ะไม่ใช่รถคศ16และจด17นะคะเป็นรถจดปีต่อปีเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนเข้าไปดูที่บริเวณนะคะห้องผู้โดยสารด้านในกันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนและจะมีสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะด้านในห้องผู้โดยสารของเจ้าตัว Altis นะคะ 1.6G ปี 2017 คันนี้ทุกคน คือสภาพภายในก็คือแบบทุกคนดูดิ คือยังใหม่กริบอยู่เลยขนาดตรงนี้เขาตัดด้วยสีครีมนะ แต่ก็ไม่ได้มีริ้วรอยคราบดำหรืออะไรที่ทำให้แบบรถคันนี้มันดูหมองไปเลยค่ะ สภาพพวงมาลัยเอยอะไรเอยนี่ก็คือไม่ได้มีหนังหุ้มอะไรมาให้นะทุกคนนะ เป็นเดิมโรงงานโตโยต้านะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีแบบรอยขีดข่วน ไม่มีรอยลอก ไม่มีรอยถลอกเลยค่ะ รถคันนี้มาอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าๆ100,000ต้นๆนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็เป็นวิทยุเดิมโรงงานเกียร์เป็น Tiptronic 7 speed แอร์แบ็ก7ใบค่ะ รับรองเลยว่าขับสนุกอย่างแน่นอน เดี๋ยวโบพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังของเจ้าตัว Altis นะคะ 1.6G ปี 2017 คันนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็ถูกออกแบบมาอย่างกว้างขวาง มีทั้งในส่วนของ USB นะคะที่เอาไว้ให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยคอยเอาไว้ชาร์จแบตนะเวลาเราไปไหนก็ตามเวลาไปต่างจังหวัดค่ะ บางทีนะคะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็มักจะหาในส่วนของ USB ค่ะ เอาไว้ชาร์จแบตตลอดการเดินทาง เพราะฉะนั้นคันนี้โบบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับด้านหลังค่ะเบาะเบิกก็ไม่ได้มีริ้วรอย ไม่ได้มีรอยขาด ไม่ได้มีรอยประอะไรเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถบริษัทเก่านะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้แค่คนขับด้านหน้าเฉยๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้เลยใครได้ไปคือสภาพเหมือนใหม่มากๆเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูในส่วนของบริเวณห้องเครื่องกันต่อดีกว่าค่ะ ว่ารถคันนี้นั้นมีชนหนักมาหรือเปล่า พร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆท้ายคลิปเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเครื่องยนต์นะคะ เจ้าตัว Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2017 ค่ะ ก็เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ ใช้งานได้ปกติ เรามีการรับประกันแล้วก็ดูแลให้สูงสุดนานถึง 2 ปีเต็ม แล้วนี่ค่ะน็อตตัวนี้ไม่มีโดนขันเลย อันนี้เขาเรียกว่าคานหน้านะทุกคนค่ะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอดสัญลักษณ์หมายเลข 3 โรงงานเดิมจาก Toyota ก็ยังอยู่ครบ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีชนหน้าหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้ย้ำนะคะทุกคนค่ะย้ำย้ำย้ำเลยว่าสำหรับคลิปนี้เท่านั้น ภายในวันที่ 28 มีนาคม 2566 นี้เท่านั้น อัลติของเรามีอยู่ที่ร้านอยู่ที่เหลืออยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 20 คัน แต่คันนี้เป็นคันที่จัดโปรพิเศษนะคะทุกคนค่ะ เฉพาะ 5 ท่านแรก ย้ำว่าเฉพาะ 5 ท่านแรก 20 กว่าคันรอให้ทุกท่านเลือกอยู่นะคะทุกคนเป็นรถที่ขายดีมากๆของเราค่ะ โปรโมชั่นที่ 1 ค่ะรับไปเลยค่ะ ออกรถ0บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ โปรโมชั่นที่ 2 นะทุกคนค่ะขับฟรีสูงสุดนานถึง 90 วัน และโปรโมชั่นที่ 3 ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,999 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะทุกอาชีพออกได้หมด ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าและยิ่งโดยเฉพาะ Grab นะคะ Bolt นะคะโรบินฮูดไรเดอร์ต่างๆ ก็สามารถออกคนเดียวได้นะคะโดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำเลยค่ะทุกคนค่ะและออกรถเริ่มต้น0 บาทด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยทุกคนค่ะทุกคนจะได้ตั้งแต่ต่อที่ 1 ต่อที่ 2 และต่อที่ 3 เพียงแค่ยกหูโทรมาติดต่อตาม contact ด้านล่างและบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้และมาจากโบเท่านั้น รับไปเลยค่ะสิทธิพิเศษ3ต่อเหมือนที่โบบอกไปไม่ว่าจะเป็นนะคะออกรถ0 บาทค่ะขับฟรี 90 วัน แล้วรวมไปถึงผ่อนเริ่มต้น 5,999 บาทด้วยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะบอลและเจ้าออติกคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะทุกคนค่ะเต็นท์เราอยู่ที่บริเวณถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีค่ะมุ่งหน้าออก 345 นะคะทางไปถนนชัยพฤกษ์อยู่ตรงข้ามกับ DBS ราชพฤกษ์หรือว่าศูนย์ลอตเตอรี่มังกรฟ้านั่นเองค่ะ ใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยสามารถ search ใน Google ได้เลยว่าราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เต็นท์ของเราเปิดให้บริการโดยเฉพาะลูกค้าซื้อรถมือสองมาสูงสุดกว่า 40 ปี เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าด้วยคุณภาพและราคาของเราเนี่ยดีที่สุดในตลาดอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะบอลและเจ้าออติกคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและหวังว่าจะได้เจอทุกคนนะคะมาทักทายกันที่หน้าเต็นท์นะคะโบรอส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าที่น่ารักทุกคนอยู่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ